ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
คลิปเด็ดแชร์ว่อนค่ะทูตเวียดนามตอกหน้าเขมรเต็มๆค่ะลุยศรีสะเกษถึงศูนย์อพยพพูดไทยชัดให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ คลิปเด็ดแชร์ว่อนโซเชียลเลยค่ะผู้ช่วยทูตเวียดนามค่ะตอกหน้าเขมรเต็มๆลุยศรีสะเกษถึงศูนย์อพยพพูดไทยชัดแจ๋วค่ะให้กำลังใจชาวบ้าน จากกรณีเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะที่ห้องศรีสิทธิสงครามกองบัญชาการกองทัพบกค่ะพลเอกพนาแคล้วปอทุกผู้บัญชาการทหารบกพลโทชัยพฤกษ์ด้วยประพัฒน์รองเสนาธิการทหารบกและพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะได้ให้การต้อนรับพันเอกอาวุโสเหงียนตัดเดียมค่ะรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามประจำประเทศไทยนะเข้าพบหารือเรื่องความร่วมมือทางด้านการทหารและกระชับความสัมพันธ์ของสองกองทัพให้แน่นแฟ้นค่ะจากนั้นค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เปิดเผยว่าเป็นการแลกเปลี่ยนพบปะคือความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศและทางรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามค่ะได้มาพบกับผู้บัญชาการทหารบกเพื่อมาแลกเปลี่ยนด้านการทหารและกระชับความสัมพันธ์ให้มีความแน่นแฟ้นของทั้งสองกองทัพในกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งค่ะจากนั้นค่ะแม่ทัพภาคที่2นะได้มอบเหรียญพระหุรมานเนื้อทองแดงค่ะแก่รองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามด้วยนะโดยเหรียญพระหุรมานนี้ค่ะทางแม่ทัพภาคที่2ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสสร้างขึ้นเมื่อประมาณเดือนเมษายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเจ้าอาวาสวัดหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะและได้มีพิธีพุทธาภิเษกค่ะเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยหลวงปู่ศิลาได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวค่ะสำหรับเหรียญพระหุรมานค่ะมีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาโดยได้มีทหารชายแดนนะโพสต์รูปเหรียญของหลวงปู่ศิลารุ่นพระหุรมานเป็นที่ฮือฮามากนะเพราะถือว่ามีประสบการณ์ตรงของทหารที่ถูกระเบิดแต่ไม่ได้รับอันตรายทั้งคนทั้งวัตถุมงคลค่ะมีแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นค่ะทั้งนี้ค่ะในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์คลิปนะระหว่างการเยี่ยมผู้อพยพที่ศูนย์พักพิงในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งทูตทหารเวียดนามประจำประเทศไทยได้ให้กำลังใจผู้อพยพในศูนย์พักพิงค่ะโดยพูดเป็นภาษาไทยด้วยนะบอกว่าหวังว่าทุกคนจะได้กลับบ้านโดยเร็วและเห็นว่าการสู้รบไม่เป็นผลดีกับประชาชนหวังว่าไทยและกัมพูชาจะหาทางยุติข้อขัดแย้งได้ในเร็ววันนะโดยระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคุณยายนะได้มาขอบคุณนะที่มาเยี่ยมเมื่อรู้ว่าเป็นทูตเวียดนามก็ได้ก้มลงไหว้ทางทูตทหารเวียดนามก็ได้รับไหว้แล้วก็ให้กำลังใจยายนะขอให้อดทนและได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันสักนิดค่ะ
You can speak Thai?
พูดไทย ค่ะไทยชัด
Ah, yes, ah, yes,
มากเวียดนาม
เวียดนามไว้ค่ะ
นาม มา
Yeah ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะถ้าอยู่
ก็ รู้สึกว่าการ กดลงหา ความ ประสบการณ์เนี่ย
อืม
ความต่อสู้นะ
อืม
ก็ ประชาชนลำบากมากแล้วก็ประเทศก็เสียหายด้วยแล้วก็ไม่มีความพัฒนาเพราะประเทศเวียดนามผมเนี่ย
อืม อืม
มีการสงครามเยอะ
อืม
ผมก็รู้ว่า ลำบากที่สุดก็คือประชาชน
อืม
เราต้องร่วมมือแล้วก็ทำ อย่างไร ไม่ใช้เรื่องต่อสู้ดีกว่าเรื่องแก้ไขเรื่องขัดแย้งเป็นความร่วมมือกัน
อืม
ดีที่สุดครับ
ค่ะเวียดนามเราเป็นเพื่อนบ้านในอาเซียนเราคาดหวังว่าการ ไทยกับกัมพูชาข้อตกลงหยุดยิงจะสำเร็จไหมคะหรือว่าหาทางข้อยุติ
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่า ความเรื่องจริงแล้วแต่ก็คือว่าเราต้องติดต่อกันทำให้ร่วมมือแก้ไขความขัดแย้งเป็นความร่วมมือไม่ใช่ ทำไมประชาชนไม่ลำบากครับเพราะท่านนี้เนี่ยก็มาที่นี่ก็
อืม
ไม่ได้กี่วันแล้วแต่ก็อยากกลับบ้านมากแต่ตรงนี้กลับไม่ได้
อืม
ก็คือ ลำบากที่สุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ